มาอยู่ที่ฟาร์มวัวนะครับเดี๋ยวไปดูวัวกันเลย นะครับ นี่ ตอนนี้นะครับเรามาดูวัวกันอีกแล้วนะครับนี่ตอนนี้วัวกำลังกินอาหารนี่เอ้า ให้ฟางเลยกินเปล่า นี่นะครับตัวนี้สีขาวนะครับ อีกตัวมาแล้วบอกมีอะไรกินมั่งแบ่งฉันด้วยฮ่าน้องภูมิแบ่งฉันด้วย เฮ้ยเดี๋ยวปอมา โอ้ย
หมาใหญ่
มากันเต็มเลย
เขาไม่หัวอาหาร
อุ้ย เอาตัวไหนจะเอาครับน้องภูมิให้หนึ่งอัน ถือ นู่นได้แล้ว เฮ้ยนี่ เอาละครับ ตัวสีขาวบ้างให้ตัวอื่นบ้างทีละอันทีละอันพอทีละอันพอตัวสีขาวบ้าง ให้ตัวไหนให้ตัวไหน หมาโอ้โหมาหลายตัวเลยครับตอนนี้ น้องภูมิมีของอร่อย ตัวสีน้ำตาลมาเปล่า นี่ตัวนี้เอาแล้วเอา อ้ำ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  <laughs> พอแล้วครับหมดแล้วเอาเหลืออันสุดท้ายแล้วนะ
แล้วมันกินอาหาร
เหลืออันสุดท้ายแล้ว ให้เลยโอเคครับตอนนี้น้องภูมิก็ให้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์น้องภูมิด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย